ธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามเสมอ มีความสุขกับธรรมชาติ คิดว่าหลายๆคนน่าจะเหมือนกันเนาะ ถ้าเรารักธรรมชาติรักกับการที่อยู่ต้นไม้ยิ่งต้นไม้ที่เราได้ปลูกเอง แต่ว่าเราก็มาดูแลบ่อยๆเนาะเราจะมาแทบจะทุกเดือนหรือว่าเดือนเว้นเดือนหรือว่า2 เดือนมาครั้งหนึ่ง แล้วแต่โอกาสแล้วแต่แบบว่าว่าง แล้วก็มาดูแลมาอะไรลุงก็มีความสุข คือต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้คือเราปลูกเองนะจ๊ะทุกคนเราปลูกเองทุกต้นเลย นี่ใบอ่อนของเขา ต้นมะริดนี่เขาไม่ผลิใบนะจ๊ะทุกคน ไม่ผลิใบมันจะเขียวอย่างนี้ตลอดไป เขาจะไม่ผลิใบแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าสลัดกิ่งของเขาเองเนาะสลัดถึงจะจับถึงเวลาของเขาก็จะมีแบบสลัดกิ่งออกเองแต่ว่าเขาจะไม่ผลิใบ เราไปชมสวนที่สวนเขาก็เขาก็ไม่ต้นไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาก็ปลูกประมาณ5 ปี เขาบอกประมาณ5 ปีก็จะออกผลต้นมะริดเนี่ยบางต้นก็7 ปีนะแต่เราก็ปลูกมา 3-4 ปีแล้วนะทุกคน4 ปีเราปลูกมาประมาณ4 ปีแล้วก็กำลังโตเนาะกำลังโตกำลังงามเขาเวลาออกผลเนาะผลมันจะเป็นพวงเป็นพวงตามกิ่งตามก้านเป็นพวงแล้วก็เราก็จะรอให้เขาหล่นเอง ให้เขาหล่นเองแล้วเราก็มาเก็บนั่นแหละเอาไปกินเนื้อข้างในก็จะเป็นแบบลูกประมาณกระท้อนนะจ๊ะทุกคนกระท้อนแต่ว่าก็ผิวก็จะเป็นแบบเหมือนสีชมพูสีส้มๆอ่ะก็จะมีแบบเหมือนผลของเขาจะออกเหมือนเป็นขนนิดๆแต่ว่าผ่าข้างในมามันก็จะเป็นเนื้อเหมือนเราเอาช้อนตักกินเหมือนครีมอ่ะเป็นเนื้อเหมือนครีมแล้วก็เมล็ดแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเป็นก้าไม้ได้อีก ประโยชน์ของเขาเราอยากให้ทุกคนลองปลูกดู ถึงไม่มากก็ลองปลูกดูให้รู้ว่ามะริดเนี่ยเป็นไม้แบบโบราณที่ทนมาก รากเขาจะดิ่งลงข้างล่างเขาบอกแต่ก่อนเขาปลูกไว้คนโบราณเนาะเขาบอกเล่ากันต่อมาเขาปลูกมะริดไว้ข้างๆบ้านฝนลง